น้องมาวินนะครับกู้ภัยเขาเจอร่างแล้วนะครับหลังจากที่น้องหายตัวไป30กว่าวัน
ค่ะ
อยู่ใต้เขื่อนศรีนครินทร์ครับความลึกประมาณสัก60เมตรกู้ภัยถ่ายคลิปว่ายืนยันในการเจอร่างน้องดูคลิปนี้ครับ
ยืนยัน
นี่คือคลิปเหตุการณ์นะครับที่กู้ภัยถ่ายคลิปเอาไว้นาทีที่เอาทีมเอาเรือแล้วก็ใช้อุปกรณ์ GPS ครับ ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับค้นหาพิกัดร่างของน้องมาวินจนกระทั่งเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะฮะ ก็ตามคลิปนะฮะ กู้ภัยยืนยันครับยืนยันครับนะเจอแล้วครับ นะจุดที่เจอร่างน้องมาวินห่างจากจุดที่จมก็ไม่ไกลเท่าไหร่แต่ว่าความลึกพอสมควรครับ
ค่ะ
60 เมตรได้ ในอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์นะครับที่ตำบลท่ากระดานอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีครับ สำหรับนายมาวินนะครับเป็นนักท่องเที่ยวชาวกทมครับอายุ 18 ปีน้องมาวินนะครับประสบอุบัติเหตุตกจากเจ็ตสกีแล้วน้องเนี่ยร่างหายไปใต้ท้องน้ำครับกลางทะเลสาบอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์ครับเมื่อเวลาบ่าย 3 โมงเย็นของวันที่ 24 ตุลาคม ล่วงเลยมาเนี่ยก็ 30 กว่าวันแล้วครับ เจ้าหน้าที่จากมูลนิธิจากหลายจังหวัดนะฮะแล้วก็หน่วยงานต่างๆก็ ระดมกำลังกันค้นหาทั้ง ใต้น้ำนะครับทั้งผิวน้ำทั้งทางอากาศนะครับซึ่ง เป็นการลงพื้นที่ในรอบประวัติศาสตร์ครับที่มีเกือบ 20 ทีมเลยครับในการค้นหาจาก 4 ภาคนะครับ
ค่ะ
แต่ขนาดมาเยอะขนาดนี้นะฮะ การค้นหาเนี่ย ยังยาวนาน ร่วมเดือนเลยครับก็ไม่เจอตัว จนกระทั่งทางครอบครัวนะครับเขาถอดใจแต่ก็เป็นเรื่องเหลือเชื่อนะครับวันนี้เนี่ยตอนที่ทุกคนกำลังจะถอดใจจะละความพยายามแล้วเนี่ยเห็นไหมครับกู้ภัยลงพื้นที่ใต้น้ำความลึกระดับสักประมาณ60
ค่ะ ค่ะ
เมตร
คือจะต้องเป็นนักดำน้ำที่มีความเชี่ยวชาญมากๆนะถึงลงระดับนี้ได้อ่ะ อืม
เราเจอแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้กำลังวางแผนอยู่นะครับในการกู้ร่างน้องมาวินขึ้นมาจากผิวน้ำจากใต้น้ำนะครับเพื่อนำร่างของน้องมาวินนั้นคืนสู่ครอบครัวเพื่อนำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาขอแสดงความเสียใจด้วยครับ
ค่ะ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง